ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้าตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มีคันตีเหยื่อปลอมมานำเสนออีกแล้วนะครับนี่นะครับเป็นคันรุ่นนี้นะครับนี่ครับ เป็นคันรุ่น hazon deep นะครับนี่นะ คัน2ท่อนนะ ยาว 6.6 นะครับเวท 8-17 นะครับ ตัวนี้ hazon deep นี้จากค่ายธนาธรนะครับ นี่นะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ด้ามที่ให้มาก็จะเป็นด้ามทรงซามูไรนะครับดำ ตัดเทาตรงนี้นะเป็นด้ามเต็มนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นตัดเฉียงๆอย่างนี้นะ แล้วก็ resist ก็ สีดำนะ foregrip ก็ เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่สีดำตัดขอบเงินนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขอบเงิน ตรงนี้ก็จะเป็นลายผ้า นะครับนี่นะ ช่วงด้ามโคนด้ามนี่นะก็จะเป็นลายผ้าอยู่ช่วงนี้ แล้วจะเขียนว่า hazon deep นี่นะครับ662 MH นี่คือเวทแข่งนะครับนี่2ท่อนยาว 6.6 นะครับถ้าเทียบเป็น เมตรก็เมตร98เซนนะครับนี่นะ เวท8-17 นะครับ แล้วก็ ด้ามก็จะ ไม่มีเคลือบนะตัวนี้ประมาณนี้นะนี่ สีออกดำๆเทาๆนะตัดดำนะ ไกด์ก็เป็นไกด์ทรงเคนะไกด์ตัวแรกนะครับแล้วก็จะมี ตรานะ นี่นะครับฮาซอน แล้วก็จะมีตราฮาซอนนะครับ ไกด์ที่ให้มาก็อยู่ที่8ตัวนะครับนี่นะ hazon deep นะ ด้าน ตัดนี่ก็จะมีโลโก้ด้วยนะฮาซอนฮาซอน ถือว่าสวยใช้ได้นะคันก็ไม่ใหญ่นะครับประมาณ 10 มิลนะ นี่นะโคนคันนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ช่วงต่อปลายนะตัวนี้จะสวมเข้านะ สวมในนะไม่ได้สวมนอกนะนี่นะครับประมาณนี้นะ ไกด์ที่ให้มา ถือว่าสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อดูเลยนะ เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะครับ เผื่อนานาท่านไหนสนใจนะ แต่ว่าตรงส่วนมันก็จะดูเล็กๆไปหน่อยนะ ตรงนี้นะแต่ก็โอเคนะครับ นี่นะครับไกด์ที่ให้มา ลายไกด์ก็ตรงนะครับ นี่นะ ไกด์8ตัวนะ คันยาว 6.6 นะครับ คัน2ท่อนนะครับนี่นะครับ hazon deep สวยงามนะถือว่าโอเคนะ เวทก็ถือว่าตรงนะครับ 8-17 นะแต่ว่าซองมันเขียนว่า 10 20 นะครับ น่าจะใส่ซองผิดมา คัน hazon deep นะครับ สวยงามใช้ได้เลยนะตัวนี้นะครับนี่นะ ดูความสวยงามนะครับ ฮาซอน ดิ๊บ นี่นะครับ ไกด์เรียงสวยนะครับ นี่นะ ในไกด์ตัวปลายนะก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา เกือบ400 บาทนะครับ นี่นะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวนภัสจะเอาไปตกข้างทางนะตัวนี้นภัสไม่ได้เอามาขายนะครับเอามารีวิวให้ชมเฉยๆนะครับ คัน hazon deep สวยงามครับ น้ำหนักก็ไม่มากนะ ประมาณ100 กว่ากรัมเนี่ยครับ130 140 กรัม ถือว่าคันตรงดีนะครับ ปลายก็เด้งใช้ได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวยาวกันนะ นี่นะครับคัน hazon deep เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจ ของนานานักตกปลานะครับ เผื่อนานาท่านไหนที่ สนใจคันสวยๆสักคันหนึ่งคัน hazon deep ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ นี่นะ น่าจะโอเคนะ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ